บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกทุกท่าน FC ตรงนี้ต้นข้าวเริ่มแหว่งนะครับผมพี่น้อง เพราะว่ามีตัวหอยเชอรี่นะครับผม หอยเชอรี่ตัวเล็กๆนะครับผม มากัดกินข้าวจนแหว่งเลยครับนี่ วันนี้ก็จะมาเก็บหอยเชอรี่ FC นะ การกำจัดศัตรูพืชอีกทางหนึ่งนะ FC โอ้ย เนี่ยข้าวจนแหว่งหมดแล้วเนี่ยนะครับผม ฮะ ดู ดู เยอะมากเลย ตัวเล็กๆนะ FC กินข้าวนะผมเนี่ย ดู ตัวใหญ่ก็ไม่เท่าไหร่ กำจัดศัตรูพืชโดยวิธีธรรมชาติ FC ดู โอ้โห อันต่อมาถึงก็จะหล่นเลยนะครับ ปล่อย ดูครับ กินข้าวสบายใจเลย นี่ครับ ถ้าน้ำเยอะก็มีปัญหาแบบนี้ FC น้ำเยอะก็หอยกินนะครับผม นี่หอยเล็กๆนะนี่ FC นะ กินนี่ นี่ ใสขนาดนี้นะครับผม นี่ กินนมกินข้าวเรานะ ดู นี่ นี่ดีที่ว่าน้ำมันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม FC ถ้าน้ำเยอะเนี่ยไม่ต้องพูดถึง เกลี้ยง อีกอย่างข้าวเราก็ต้นสูงแล้วนะครับผม ดู คือไม่อยากใช้ยาฆ่าหอยนะครับผม แต่ถ้ามันเยอะมากก็ต้องจำเป็นนะครับ FC เยอะมาก อันนี้ก็พอคุมได้อยู่นะครับ ใช้วิธีการเก็บเอา ดู ดูสิ ดูเอาดู นี่ กินแบบไม่ได้จ่งไว้เฮานะครับพี่นะ นี่เป็นปัญหาที่สำคัญ FC เป็นศัตรูพืชที่สำคัญอย่างหนึ่งของชาวนานะครับผม นี่ก็ พยายามจะใช้ยาฆ่าหอยให้น้อยที่สุดนะครับ FC ก็ใช้วิธีการเก็บช่วยแล้วก็คุมน้ำนะครับผม อย่าให้น้ำมันเยอะ ถ้าน้ำมันเยอะก็เกิดปัญหา FC ก็ยากขึ้นอีกนะครับผม มีแต่ปัญหานะครับผมพี่น้อง ดูนะครับ มีไซส์ขนาดนี้ ไซส์ขนาดนี้กินข้าวนะครับผม เยอะจริง ดู โอ้โห นี่ตรงนี้ต้นข้าวหมดแล้ว โดยหอยมันเคลียร์หมดแล้ว โอ้ เดี๋ยวนี้ผมว่าต้องซื้อยาฆ่าหอยแล้วผมว่าเนี่ย หนักเกิน นี่ดู นี่ครับ ไซกินข้าวครั้งนี้ตัวเล็กแบบนี้นะครับผม สังเกตตรงที่มีแอ่งน้ำมันจะแหว่งข้าวจะแหว่งนะครับผมโดน หอยกิน นะครับผม FC โอ้มันเยอะเกิน FC เก็บจนจะหมดเนี่ย <coughs> นี่ตรงนี้พอฝีมือหอยชั่วเนี่ย แบ่งๆแบบนี้ ต้องหากล้ามแซม ดูเพียบเลย ใส่เล็กๆเนี่ยครับอันตราย แป๊บเดียวครับผมได้แล้ว กินข้าวเฉลี่ยตัวละ2ต้น FC ลองดูครับผม 1,000 ตัวก็ 2,000 ต้นแล้วนะครับผม ถามว่าทำไมเป็นหยังคือบ่เก็บกลางเว็นนะครับ FC นี่ครับ กลางเว็นแดดๆ หน่อยนะครับผม หอยพวกนี้มันจะมุดอยู่ใต้ดินครับผม มุดอยู่ใต้ตมนะครับผม จะบ่เห็นมันนะครับ FC กลางคืนมันจะหาง่ายกว่านะครับ มันจะออกมาหากินนะครับผม นี่นะครับ โอ้โห เยอะ มีแต่ไซส์เล็ก FC ไซส์กำลังกินข้าวอร่อยนะครับผม ตัวที่โดนที่มันกินแล้วก็ต้องแซม หาข้าวมาแซม FC หากล้าข้าวมาแซม ดู ดู พอดีตัวน่ารักนี่ แต่มันไม่น่ารักนะ ที่มันโหดนะ <laughs> นี่ครับ ดูนี่ ก็เป็นการเบาบางนะ ไม่ถึงขั้นกับว่าหมดเกลี้ยงนะครับผม ให้เบาบางหน่อยนะครับผม ไม่งั้นละเกลี้ยง ถ้าไม่ทำอะไรเลยคือหมดแน่ครับข้าวนะครับผม ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างกับหอยเนี่ย เห็นไหม ใส่น่ารักดี แต่เต็มด้วยความโหดร้าย เพราะว่ามันไม่สู้ความพยายามของเราหรอกนะครับ ทุกวันมันก็ไม่เหลือแหละ โอเค FC แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียว ในเบาบางแล้วครับผม พรุ่งนี้มาเก็บใหม่นะครับ หอยเชอรี่นะครับ รอครับ รอ สวัสดีครับ